ไอซ์แลนด์ระทึกภูเขาไฟปะทุหลังแผ่นดินไหว 50,000 ครั้ง ลาวาพวยพุ่ง สวัสดีครับ Fan First Channel และไทยรัฐออนไลน์ ร่วมกับ TNN ออนไลน์นำเสนอคลิปภาพข่าวการปะทุของภูเขาไฟในประเทศไอซ์แลนด์หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวหลายหมื่นครั้ง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรรับชมได้ในคลิป ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ภูเขาไฟขนาดใหญ่ใกล้เมืองหลวงของไอซ์แลนด์ปะทุหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวกว่า 50,000 ครั้งทำให้มีธารลาวาพวยพุ่งหลายจุดก่อนที่ภูเขาไฟจะเริ่มสงบในคืนวันเสาร์สำนักข่าว BBC รายงานเมื่อวันที่ 20 มีนาคมว่าภูเขาไฟฟากราตาฟยาร์ดบนคาบสมุทรเรคยาเนสซึ่งอยู่ห่างจากเมืองหลวงกรุงเรคยาวิกเพียง 30 กิโลเมตร เริ่มปะทุเมื่อเวลาประมาณ 20:45 น.ของคืนวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นทำให้มีลาวาไหลออกมาตามรอยแตกของเปลือกโลกความยาวหลายร้อยเมตรและเกิดการปะทุย่อมๆหลายครั้งเปลี่ยนให้ท้องฟ้าเป็นสีแดงอย่างไรก็ตามสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของไอซ์แลนด์ระบุว่าการปะทุที่เกิดขึ้นเป็นการปะทุเล็กๆเท่านั้นและไม่มีใครเป็นอันตรายจากเหตุนี้นอกจากนั้นภูเขาไฟฟากราตายาร์ดยังพ่นเถ้าถ่านออกมาไม่มากนักจึงคาดว่าจะไม่กระทบต่อการเดินทางทางอากาศในยุโรปมากนัก สำนักงานอุตุนิยมวิทยาระบุด้วยว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดอันตรายจากก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์แต่ระดับมลภาวะในตอนนี้คาดว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อผู้อยู่อาศัยท้องถิ่นมากนักซึ่งพวกเขาจะติดตามระดับก๊าซอย่างใกล้ชิดทั้งนี้ชาวไอซ์แลนด์เฝ้าระวังการปะทุของภูเขาไฟมาหลายสัปดาห์แล้วเนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศเกาะแห่งนี้มากกว่า 50,000 ครั้งโดยนี่เป็นการปะทุครั้งแรกของภูเขาไฟฟรากาตอยาร์ดในรอบกว่า 800 ปีเลยทีเดียว ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก TNN ออนไลน์และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากไทยรัฐออนไลน์นะครับและนี่ก็เป็นภัยธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งบนโลกที่เกิดการปะทุของภูเขาไฟและมีลาวาพ่นออกมาที่ประเทศไอซ์แลนด์ช่วงนี้โลกเราเริ่มมีการขยับตัวหลายที่เราเริ่มเห็นมีแผ่นดินไหวและหลายที่เราเริ่มเห็นเถ้าลาวาพ่นออกมาจากภูเขาไฟในประเทศต่างๆบนโลกใบนี้ขอให้โลกเราจงเกิดสันติสุขอย่าได้มีภัยพิบัติใหญ่ๆเกิดขึ้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้แฟนเฟิร์สต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ